ทำแบบนี้ปะ
ใช่แล้ว แล้วก็ใส่ไม้เอก
มันเอง
ตามตัวอักษรเนี่ย
ไม่ถูก
เพิ่มตัวอักษรไปตามที่เขาเขียน
มีกี่อักษร
เห็นไหมล่ะ หนึ่ง สอง สามสี่
อันนี้ ทั้งหมดนี่อักษรกลางหมดแล้วใช่ไหม
เขียนไปลูก
อักษรกลางเหรอ
เออ เก่งมาก โห ถูกหมดเลยเหรอเนี่ย โอ้โห
แต่ว่ามันต้องหันไปด้านไหน
นั่นแหละถูกแล้วลูก แบบนั้นแหละ
ด้านนี้ใช่ไหม
เขียนไปเรื่อยๆ ต้องหันข้างใน ข้างใน เออ
อันนี้คือข้างในปะ
ใช่ หัวอยู่ข้างใน
ส่วนมากหนูจะเอาหัวไปอยู่
ห้ามไปอยู่ข้างนอก ข้างนอกไม่ใช่
อ้าวข้างในไม่ใช่เหรอ
ข้างในถูกแล้วก็เนี่ย แบบนี้แหละถูกแล้วเนี่ย แบบเนี้ย โอเค
แล้วก็ ไม้จัตวา แม่สมัยนี้ไม้จัตวามีปะ ฮะ
มีสิ ไม้เอก ไม้โท ไม้จัตวา ไม้ตี อันนี้เรียกว่าไม้ตี เลขบวกเนี่ย เรียกว่าไม้ตี
อันนี้คือคัดลอกใช่ไหม คัดลายมือ
ไม่ใช่คัดลอกนะลูก เป็นการใส่สระ ใส่สระข้างบนหัว
ไม่ได้ถามถึงนี้ถามถึงนี้
เอาอันนี้ก่อนทีละอย่าง อันนี้อ่านว่าป่า
ก็อ่านได้อยู่แล้วปออาปาปาเมฆป่า
เออ
ปออาปาปาไม่โทป้า
เขียนก่อนเนาะ เขียนก่อนแล้วค่อยอ่านเนาะ
มันไม่ใช่อ่านนี้ ชอบพูด
เถียงเก่งเหมือนแม่เลยเนาะ
มันเกือบเขียนผิดแหละ
โอ้โห เถียงทุกคำ
และพูด ยิ่งจะเป็นไข้ ให้หา
เรียนหนัก เรียนหนัก ตั้งใจเขียน เดี๋ยวกินยา เดี๋ยวแม่เอายาให้กิน รีบเขียนให้เสร็จบรรทัดนี้ก่อน เดี๋ยวแม่เอายาให้กิน
เดี๋ยวอ่าน
ไม้ตีแบบนี้หรือ ไม้ตีเหมือนเลขเจ็ด
ก็แม่พูดจนหนูจำไม่ได้
อ้าวลบ
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวแม่เอายาให้กิน
ก็ไหลไม่สุดเลยนะ
แล้ววันนี้ลืมเอาผ้าเช็ดหน้าไปใช่ไหม
ไม่ได้เอาไป
พรุ่งนี้เอาไปนะ พรุ่งนี้แม่ไปรับตอนเย็นนะ แม่ไม่ได้ไปส่งนะ แม่ทำงานกะดึก
เอากบเหล่านี่แหละ เอาเหล่าไปทำอะไรดิเหล่าตูดไง
หายยังลบมาลบก่อนเนาะ
ให้มันขึ้น นี่ไง ขึ้นโลก เรียนมันอย่างนี้ไง แค่นี้ก็ได้แล้วลบได้ด้วย แล้วลบสะอาดด้วย
โอเค
ไม้เลยนะ ไม้ตีนะ ใช่ปะ
ไม้ จัตวา
ไม่อันเนี้ย
เอกโท
ตี
จัตวาตี
อันนี้ต้องจัดสบายไม่ยัง
อันนี้ตีลูก เลขบวกบนข้างบนอ่านเป็นตี จัตวาเหมือนเลขเจ็ดไทย
และเหมือนเลขและ อันที่มันเหมือนเลขแปดไทยล่ะ
ไม้ยมก เลขแปดไทยไม้ยมกลูก
ไม่ยมก
อืม
ไม่ยมุก
อืม รีบเขียนรีบเขียน
เหมือนเลขแปดไทยมันไม่ใช่ ไม้ยมุก
ไปถามแม่อัง ไปถามแม่อัง
มันถามมันต้องกี่คำ
ถามคุณครูพิมพ์ไปเรียนพิเศษถามคุณครูพิมพ์ เพราะว่าปีนี้แม่ให้เน้นเรียนภาษาไทย
แต่เพิ่ง
ป .2เน้นเรียนเสริมภาษาไทย
อย่าเพิ่งมัน จะบอกว่า ไม้ยมกมันต้องพูดกี่คำ
ก็ไม้ยมกก็คำเดียวไงลูกเลขแปดไทยไง
ไม้ยมกของแม่อังแม่อังบอกว่าสองคำไม้ยมกมันไม่เหมือนเลขแปดแบบนี้ ไม้ยมกของหนูนี่มันจะเป็นแบบ นี้นี่ นี่ ไม้ยมก
อ๋อ เออ สงสัยแม่เรียนมากลืม <laughs> เลขแปดไม้ตะเอ้ยไม้อะไรว่าเดี๋ยวแม่คิดก่อนนะ
ไม้ยะคูไม่ ไม้เล็ก
ไม้ ไม้ต้องถามป๊า
ไม้แต่คู
เออ ต้องถามพ่อ ไม้อะครูวะ
ไม่ใช่
ไม้ตะครูวะ
ไม่น่าใช่
ไม้อะไรวะ ไปเรียนพิเศษถามคุณครูนะแม่ฝากถามด้วยแม่ก็ลืม
ไม่
เขียนเป็นแต่ลืมว่ามันเรียกว่าอะไร เอ๊ะอ่านได้แต่เรียกลืมว่ามันเรียกว่าอะไร น้องอามไปเรียนพิเศษกับคุณครูพิมพ์ถามครูพิมพ์หน่อยนะ
ไม่ยมุกมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ยมุกมันอีกแบบหนึ่งแล้วอันนั้นน่ะ
โอเค เดี๋ยวแม่เอายาพาราให้กินก่อน รู้สึกปวดหัวเหรอ
ฮึ รู้สึกน้ำมูกก็
กินยาแก้น้ำมูกไหมล่ะ
กินสิ
กินแล้วมันจะง่วงนะยาน้ำมูกอะทำการบ้านให้เสร็จก่อนไหม
ไม่ง่วงหรอก
โอเค โอเค เดี๋ยวเอาให้กิน
ขนาดลิตรเอะ ยา